สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มออมแอนแพนตังนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมที่ สองจุดสี่ ค่ะ มีชื่อว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถ่านนะคะ ก้อนกลมอ้วนนะคะ แล้วก็มีลวดค่ะ อันนี้เป็นลวดที่ขดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแท่งแม่เหล็กสองแท่งค่ะ แล้วก็มีคลิปหนีบกระดาษนะคะ วิธีทำวิธีทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะขดลวดโดยใช้อุปกรณ์ที่เป็นวงกลมนะคะ หมุนหมุนหมุนเป็นเวลา สิบ รอบนะคะ แล้วเว้นห่างไว้สักประมาณ สิบ เซนนะคะ อันดับต่อไปเราจะนำคลิปหนีบกระดาษทั้งสองอัน มาต่อกับฐานทั้งขั้วบวกและขั้วลบทั้งสองด้านนะคะ ตั้งฐานเป็นแนวนอนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำแม่เหล็กนะคะหนึ่งแท่ง สอดเอาไว้ใต้ฐานนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำลวดที่เราขดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลอดระหว่างคลิปหนีบกระดาษทั้งสองอันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำแม่เหล็กที่เหลืออยู่หนึ่งแท่งนะคะ มาจี้กับตรงนี้ค่ะ เพื่อดูว่ามันจะหมุนไหมนะคะ นี่นะคะ ลวดก็เริ่มจะหมุนแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มออมแอนแพนตังขอจบการทำคลิปการทดลองเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ